เปิดตัวแล้ว OnePlus Ace 2V ใช้ชิป Dimensity 9000 พร้อมจอพันล้านสี มีชาร์จไว 80 วัตต์ ในราคาเริ่มที่ 11,500 บาท ล่าสุดทาง OnePlus ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง OnePlus Ace 2V ออกมาแล้วครับ โดย OnePlus Ace 2V มีดีไซน์ตัวเครื่องขอบเหลี่ยม มีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.74 นิ้วที่มีขอบโค้ง 2.5D มีความคมชัดระดับ 2772 คูณ 1240 พิกเซล มีค่า refresh rate 120 เฮิรตซ์รองรับการแสดงผลสี 1.07 พันล้านสี 10 บิต ครอบทับด้วยกระจก RCT Glass AGC DC Star 2 พร้อมปุ่ม Alert Slider อยู่ด้านข้างครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องจะครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 มีฝาหลังเงางามลงขอบโค้งเป็นแบบ 2.8D Micro Edge Glass ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 9000 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X สูงสุด 16 กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 ความจุสูงสุด 512 กิก บนระบบบริการ Android 13 ครอบทับด้วย ColorOS 13 ที่ปรับแต่งมาสำหรับผู้ใช้งานที่จีนโดยเฉพาะ ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด64ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.7 ทางยาวโฟกัส 25 มิลลิเมตร โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนส์รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 มุมมองรับภาพ 112 องศา ทางยาวโฟกัส 16 มิลลิเมตร มีโครงสร้างแบบ 5 ชิ้นเลนส์และกล้องมาโคร ความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 มุมมองรับภาพ 89 องศา ทางยาวโฟกัส 21 มิลลิเมตร โครงสร้างแบบ 3 ชิ้นเลนส์ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีฟีเจอร์ Hyper Boost 2.0 ที่เสริมการเล่นเกมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงมี Touch Boost และ Frame Boost ช่วยให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพดีขึ้นถึง 38%ใช้ระบบระบายความร้อนแบบชุดน้ำ Super Black VC Liquid Cooling นอกจากนี้ยังรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สาย ทั้ง NFC Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีลำโพงสเตอริโอแบบคู่ มีทั้งหมด 2 สีคือ สีเขียวและสีดำ ให้แบตเตอรี่เป็นที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OnePlus Ace 2V มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก ราคาอยู่ที่ 2,299 หยวน หรือประมาณ 11,500 บาท รุ่นแรม 16 กิก รอม 256 กิก ราคาอยู่ที่ 2,499 หยวน หรือประมาณ 12,500 บาท และรุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก ราคาอยู่ที่ 2,799 หยวน หรือประมาณ 14,000 บาท ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ